สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งแล้วกันครับซึ่งวันนี้ ทางช่องขอนำพาทุกท่านนะครับมาพบกับการรีวิวในรถค่าย Honda รุ่น Automatic รุ่นใหญ่เลยนะครับนั่นก็คือ All New Forza 350 นั่นเองครับ ถือว่าเป็นรุ่น Standard นะที่เราเห็นตรงนี้นะครับสีที่เห็นก็คือเป็นสีดำนะครับมาดูที่ตัวเครื่องยนต์เลยก็แล้วกันครับขนาดของเครื่องยนต์นั้นจะมาใน CC ที่เต็มเลยก็คือ330นะครับ4วาล์วนะครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีของ Honda นะครับนั่นคือระบบของเครื่องนะฮะ ESP Plus นะครับ นี่เลยนะครับขนาด330นะครับ ฝั่งนี้ก็คือเป็นส่วนของเครื่องยนต์นะครับ มาดูในส่วนของตัวเบรกครับก็คือเบรกนั้น เป็นเบรก ABS ครับถือว่ามั่นใจนะครับให้กับทุกท่านนะครับในการขับขี่เวลาเราจะหยุดรถนะฮะก็มั่นใจได้เลยว่าเพราะว่าเป็นเบรก ABS นั่นเองป้องกันไม่ให้ล้อล็อกนะครับทั้งด้านหน้าและก็ตัวด้านหลังนะครับคือมาแบบจานดิสเบรกใหญ่นะฮะหน้าหลังเลยนะครับป้องกันไม่ให้ล้อล็อกครับด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับ ในส่วนของตัวครอบท่อไอเสียนะฮะก็มาแบบ โทนดำนะครับ ใหญ่เลยนะฮะจากตรงคอท่อด้านหน้ามาจนถึงตัวปลายท่อนะครับถือว่าเป็นตัวครอบ ที่แบบป้องกันความร้อนได้นะฮะที่จะมาโดน ขาหรือเท้าเรานะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวป้องกันนะครับ ในส่วนของโช้คก็เป็นโช้คคู่นะครับนี่เลยนะครับโช้คอัพหลังคู่นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวกล่องเก็บของใต้เบาะกันเลยครับว่ามีขนาดเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นการเบาะเปิดค้างนะครับเปิดค้างไว้ได้ครับไม่หล่นลงมานั่นเองครับมาดูขนาด ใกล้ๆนิดนึงครับว่าขนาดของตัว กล่องเก็บของใต้เบาะนั้นก็ถือว่ามีเป็นแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะครับก็คือสามารถมีตัวนี้เป็นตัวคั่นนะครับด้วยนะฮะ แล้วก็ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีช่องเก็บเครื่องมือด้วยนะฮะในส่วนนี้ บริเวณนี้นะครับ ถือว่าใหญ่นะครับ นะดูที่ Eco Sticker นิดนึงครับก็จะมาแจ้งค่าความประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ 19.4 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของราคาแนะนำจะอยู่ที่ 179,000 บาทนั่นเองครับนี่คือในส่วนของ การแจ้งค่า ความประหยัดน้ำมันแล้วก็ในส่วนของราคา โอเคครับนี่คือในส่วนของกล่องเก็บของใต้เบาะนะครับ ลักษณะของเบาะนะครับก็จะเป็น สัดส่วนที่ยกระดับจากคนขับแล้วก็คนซ้อนนะฮะก็จะต่างกันนะครับก็คือจะอยู่ สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะสำหรับคนซ้อนท้ายนะครับแล้วก็มีที่ จับกันตกด้วยนะครับด้านข้างทั้งสองนะฮะก็คือจะไม่ได้ต่อกันนะฮะอันนี้คือแยกเป็นสัดส่วนคนละข้างซ้ายขวา ตัวเบาะก็จะเป็นโทนเทาแล้วก็ดำนะครับในส่วนนี้ เรามาต่อกันที่ตัว กุญแจนะครับ กุญแจนี่ก็เป็นกุญแจ smart key นะครับเป็นกุญแจรีโมทนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นตัวที่การใช้งานนะฮะการพกพาก็ง่ายนะครับเพราะว่าเป็นในส่วนของรีโมทที่เราจะ อยู่ในส่วนของ การพกพาและควบคุมนะฮะถ้าอยู่ในรัศมีนะครับ ก็จะสามารถ ควบคุมการใช้งานได้นะครับลักษณะของตัวกุญแจรีโมทฮะ ดูแล้วก็คือหรูหรานะครับด้านหลังก็จะมีรูปปีกนกก็จะมีกุญแจสำรองกรณีที่แบตเตอรี่หมดนะครับเราก็สามารถมาเปิดได้โดยการยกชุดบริเวณนี้ขึ้นนะฮะ นี่คือในส่วนของกุญแจนะครับก็จะมีตัวที่เราจะเปิด เบาะหรือเป็นเปิดถังน้ำมันนะครับ ถ้าเรา ปลดล็อกเบาะก็คือกดตัวล่างถ้ากดตัวบนก็คือกดฝาถังนี่เลยฮะเด้งขึ้นดึงเลยนะฮะ โอเคครับ กล่องเก็บของด้านหน้ามีเหมือนกันครับคือตรงนี้ครับ เป็นบริเวณด้านหน้าที่สามารถใส่ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ นะครับ หรือ กระเป๋าตังค์อย่างนี้ฮะได้นะครับตรงนั้นแล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือด้วยนะฮะอยู่ด้านในนะครับ ก็โอเคครับนี่คือในส่วนของช่องเก็บของด้านหน้า ฝั่งด้านซ้ายนะครับเรามาดูที่ตัวเรือนไมล์เลยก็แล้วกันครับ ลักษณะของเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นสามารถมองได้ชัดเจนโดยที่เป็นลักษณะของการผสมผสานนะฮะทั้งตัวดิจิตอลที่อยู่ระหว่างกลางตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวของ ที่เป็นมาตรวัดที่เป็นแบบเข็มนะฮะก็คือ ไมล์นะครับก็คือกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นรอบของเครื่องยนต์นะฮะก็จะมีให้ดูกันด้วยนะครับ โอเคฮะแล้วก็ตัวแจ้งค่าความต่างค่าต่างๆก็อยู่ในตรงที่เรือนไมล์ดิจิตอลนั้นนะครับ โอเคครับมาในส่วนของตัวเรือนไมล์เสร็จแล้วก็มาดูที่สวิตช์ควบคุมนะครับการควบคุมของสวิตช์ ถ้าเป็นฝั่งด้านขวานะครับก็จะเป็นสวิตช์เปิด Stop นั่นเองครับ stop แต่ว่าปุ่มสตาร์ทจะแยกมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับถ้าเป็นด้านซ้ายนะครับก็จะมีสวิตช์ไฟต่ำสูง นะครับ ต่ำสูงแล้วก็ไฟ ขอทางครับเวลาเรากดลงปั๊บปั๊บปั๊บนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น แตรแล้วก็จะมีปุ่มควบคุมนะฮะก็คือ Info B Info A นะครับการกด ในการปรับตั้งหน้าจอต่างๆครับแล้วก็ตัวนี้จะมีสวิตช์การปรับเลื่อนของตัวชิวหน้านะฮะชิวหน้านี้คือสามารถปรับ โดยใช้ สวิตช์ก็คือชิวหน้าเป็นแบบควบคุมของไฟฟ้านั่นเองฮะก็คือกดขึ้นลงโดยมือสัมผัสเท่านั้นนะฮะก็ถือว่าง่าย ในการปรับตั้งนะครับในส่วนของ กระจกหน้าหรือว่าเป็นชิวหน้านั่นเองฮะเราจะเอาขึ้นสูงขึ้นต่ำนะครับสามารถปรับได้โดยนะครับการปรับตั้งขึ้นนะฮะขึ้นลงได้อยู่ที่150มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ คือขึ้นได้สูงนะครับ150มิลนะครับขึ้นลงนะครับก็ตัวชิวหน้าก็จะมีฝาครอบด้านหน้าด้วยซึ่งจะเป็นโทนสีดำนะครับเป็นโทนสี ดำนะลักษณะดูด้านหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ จะมีสติกเกอร์ Honda อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับด้านหน้ามาที่ตัวไฟนะครับ ตัวไฟหน้านะครับก็เป็นไฟแบบ LED นะครับไฟหน้าดีไซน์ใหม่ฮะสวยแบบ โอ้สะดุดตาอย่างแน่นอนนะครับ พร้อมกับไฟที่เป็น running light นะครับก็คือเป็นไฟ นี่ครับ เป็นถ้าเราเปิดขึ้นมามันจะดูแบบสวยงามมากอันนี้ต้องขออภัยด้วยฮะอาจจะไม่ได้เปิดไฟนะครับเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะครับก็จะอยู่ที่กระจกมองข้างซึ่งจะอยู่ด้านบนขึ้นมานะครับ อันนี้พับเก็บได้นะครับ กรณีที่ มันสามารถพับอย่างนี้ก็ได้นะครับปึ๊บแล้วก็ อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่คือในส่วนของกระจกมอง หลังนะครับซึ่งจะอยู่ตรงข้างชิวหน้านะครับมาดูที่ไฟด้านหลังครับ ไฟด้านหลังก็นี่เลยครับ เป็นไฟแบบ LED เหมือนกันนะครับ ลักษณะ โอเคครับ รูปทรงประมาณนี้ฮะ แล้วก็รุ่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับต้องมีระบบการระบายความร้อนด้วยน้ำอยู่แล้วนะครับก็คือมีหม้อน้ำก็จะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับเป็นหม้อน้ำซึ่งทำให้การขับขี่แบบยาวๆขับขี่แบบไกลๆนี้ก็ สร้างความ อุ่นใจได้อีกระดับนะครับนี่เลยนะก็คือมีหม้อน้ำระบายความร้อนด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ฮะทางช่อง Motorcycle Review ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีนะครับนะฮะอีกจุดหนึ่งฮะบางคนอาจจะมองว่า ลักษณะของยางครับยางใหญ่ไหมฮะจริงๆก็ยางก็อยู่ที่ขนาดนะครับ ยางหน้าจะอยู่ที่ 120/70 ขอบ 15 นะครับถ้าเป็นยางด้านหลังนะครับก็จะเป็นขนาด 140/70 ขอบ 14 นะครับเป็นยางแบบไม่มียางในนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับที่พักเท้าของคน ซ้อนนะครับก็จะอยู่ ด้านข้างโดยมีที่พักเท้าเป็นแบบโครเมียมนะครับตรงนั้นโอเคครับแล้วก็ที่พักของคน ขับนะครับก็จะมีสามารถเหยียดไปด้านหน้าก็ได้หรือจะนั่งแบบทั่วไปก็ได้เช่นเดียวกันครับโอเคครับต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งก็แล้วกันครับสำหรับการติดตามรับชมด้วยดีนะครับยังไงแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานง่ายๆเพียงท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับ และวันนี้ฮะหากท่านใดมีความคิดเห็นอยากจะพูดคุยกันสามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับสามารถ โทรสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะแปะเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันครับ และวันนี้ทางช่อง Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ